สวัสดีค่ะ พบกับ Deep Dive กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ราคาทองคำโลกหรือ เอ็กซ์ เอ ยู เอส ดี เนี่ย เออเมื่อวานดีดตัวขึ้นมาพอสมควรเลยนะคะ เกือบเกือบสองเปอร์เซ็นต์แต่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ดอลลาร์
ครับผม หลังจากที่ผันผวนหนักมากช่วงเดือนตุลานะครับ ทั้งขึ้นไปทำเอ่อจุดสูงสุดใหม่ แล้วก็ร่วงลงมาแรงเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แต่ว่าบทวิเคราะห์ที่เราได้มากลับเตือนว่า เอ๊ะ อย่าเพิ่งวางใจ ทำไมล่ะคะ วันนี้ Deep Dive ของเราจะมาเจาะลึกกันค่ะ ว่าการขึ้นรอบนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่ แล้วก็หลังผลประชุมเฟดที่เพิ่งออกมาหมาดๆเนี่ย เราควรจะปรับกลยุทธ์กันยังไงดี
อืม ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะการดีดตัวขึ้นมา หนึ่งจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์เนี่ย คือแหล่งข้อมูลที่เราดูกันอยู่ เขาชี้ว่ามันอาจจะเป็นแค่การฟื้นตัวทางเทคนิค หรือที่เรียกว่า technical bounce มากกว่าจะเป็นสัญญาณขาขึ้นจริง ๆ จัง ๆ นะครับ
อ๋อ คือหมายถึงเพราะราคามันลงมาเยอะ คนก็เลยแบบว่าเข้ามาซื้อเก็งกำไรสั้นๆ ที่เรียกว่า bargain hunting ใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
เพราะจริง ๆ ตลาดก็คาดการณ์เรื่องที่เฟดจะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ไปเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนี่นา ก็แปลว่าข่าวดีมันถูก price in ไปหมดแล้วหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ ปัจจัยหนุนจริง ๆ อย่างความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัย หรือเอ่อ safe haven demand นะครับ มันแผ่วลงไปพอสมควรเลย
อ๋อ เพราะข่าวเรื่องเจรจาการค้าสหรัฐจีนที่ดูดีขึ้น
ใช่ครับ มีความคืบหน้าตรงนั้นทำให้เพดานการขึ้นของทองคำมันเลยมีจำกัด คือการฟื้นตัวรอบนี้มันยังขาดแรงส่งที่แบบว่าแข็งแกร่งจริง
เข้าใจค่ะ แล้วผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่ออกมาล่ะคะ สรุปว่าลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ตามคาดเป๊ะเลยนะคะ
ๆ ตามคาดครับจากความกังวลเรื่องตลาดแรงงานที่ชะลอตัวลง
แบบนี้เอ่อผลกระทบต่อทองคำก็อาจจะจำกัดหรืออาจจะเจอขายแบบ sell the news อย่างที่ว่ากันหรือเปล่าคะ คือพอข่าวจริงออกก็ขายเพราะรู้ๆกันอยู่แล้ว
มีความเป็นไปได้สูงครับ จริง ๆ แล้วสิ่งที่ตลาดจับตามากกว่าการลดดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ย คือท่าทีของประธานเฟดคุณเจอโรมพาวเวล
ท่าทีในการแถลงข่าวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสัญญาณเกี่ยวกับเรื่องการจะยุติมาตรการ quantitative tightening หรือ คิว ที ต่างหาก อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องจับตาเลยครับ
อ๋อ คิว ที ที่หมายถึงการที่เฟดค่อยๆ ลดขนาดงบประดุลลง หลังจากเคยขยายไปมหาศาลช่วงก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ จากประมาณ แปดเก้า ล้านล้านเหรียญ ตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือ หก ล้านกว่า
ถ้าหยุดทำ คิว ที นี่ถือเป็นข่าวดีมากๆเลยสิคะ
ๆสำคัญมากครับ การยุติ คิว ที นี่ถือเป็นสัญญาณผ่อนคลายหรือ dovish ครั้งใหญ่เลยนะครับ มันจะช่วยเพิ่มสภาพคล่องในระบบการเงิน ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเป็นบวกกับราคาทองคำในระยะกลางถึงยาว
ค่ะ
ตอนนี้ตลาดก็ลุ้นอยู่ว่าจะประกาศในการประชุมครั้งนี้เลยไหม หรืออย่างช้าก็คงธันวา
แต่แต่ดูเหมือนรอบนี้คุณพาวเวลจะ เออ จะเจองานหินเหมือนกันนะคะ เพราะข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญสำคัญมันหายไปเยอะเลยช่วง government shutdown ตั้งเกือบเดือน
ใช่ครับทำให้เฟดเองก็ประเมินสถานการณ์ยากเหมือนกัน
ก็น่าจะต้องสื่อสารแบบระมัดระวังมาก ๆ หรือที่เรียกว่า data dependent คือขอดูข้อมูลไปเรื่อย ๆ ก่อนแบบนั้นหรือเปล่าคะ
นี่นะครับคือจุดเสี่ยงสำคัญเลย เพราะในกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี เองก็เสียงแตกอยู่พอสมควรเลยนะ
อ๋อเหรอคะ
ครับ กลุ่มที่อยากให้ผ่อนคลายมาก ๆ หรือ dovish ก็อยากลดดอกเบี้ยเยอะ ๆ ไปเลย เพราะห่วงเศรษฐกิจ
อืม
แต่กลุ่มที่กลัวเงินเฟ้อหรือ hawkish เนี่ยเขาก็ยังกังวลอยู่
อืม
ทีนี้ถ้าคุณพาวเวลออกมาพูดแบบว่าแบ่งรับแบ่งสู้ ไม่ชัดเจนเรื่องแนวโน้มดอกเบี้ยในอนาคต โดยเฉพาะครั้งหน้าเดือนธันวาคมเนี่ย
ตลาดก็จะตีความว่าเฟดยังมีความเห็นไม่ลงรอยกัน หรือที่เรียกว่า Fed dissonance สินะคะ แล้วอาจจะเกิดแรงเทขายทองคำออกมา
ถูกต้องครับ
มิน่าล่ะบทวิเคราะห์ถึงมองว่าการดีดตัวขึ้นมาแถวแถวสี่พัน นิดๆเนี่ยมันดูไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่
ใช่เลยครับ นั่นคือความเสี่ยงหลักที่ทำให้การถือสถานะซื้อเต็มที่ณจุดนี้ อาจจะอืมไม่ใช่กลยุทธ์ที่ดีที่สุดครับ
แล้วในสถานการณ์ที่มีทั้งปัจจัยบวกปัจจัยลบปนๆกันแบบนี้ กลยุทธ์ที่แหล่งข้อมูลที่เราดูมาเขาแนะนำคืออะไรคะ ควรจะทำยังไงดี
คำแนะนำค่อนข้างชัดเจนนะครับ คือใช้จังหวะที่ราคาขยับเข้าใกล้โซนแนวต้าน แถวแถวๆสัก สี่พันแปดสิบ ดอลลาร์ ถึง สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ ดอลลาร์เนี่ย เป็นโอกาสในการแบ่งขายทำกำไรออกไปก่อน
แบ่งขายออกไปบางส่วน
ครับ อาจจะสัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของส่วนที่มีกำไร เพื่อล็อกผลตอบแทนไว้ก่อน ลดความเสี่ยงจากความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นหลังการแถลง และก็เตรียมเงินสดไว้รอจังหวะดีๆ ครับ
แล้วถ้ามันไม่ขึ้นต่อแต่กลับลงล่ะคะ จุดไหนที่ต้องระวังเป็นพิเศษคะ
แนวรับสำคัญที่ต้องจับตาเลยคือ สี่พันสี่ ดอลลาร์ครับ ถ้าหลุดระดับนี้เนี่ย ภาพขาขึ้นระยะสั้น อาจจะเสียทรงได้
อืม
และมีโอกาสลงไปทดสอบแนวรับถัดไป หรืออาจจะลงไปถึงโซนที่บทวิเคราะห์มองว่าน่าสนใจสำหรับการทยอยสะสม หรือ value zone แถวๆ สามพันแปดร้อยสามสิบ สามพันเก้าร้อย ดอลลาร์ครับ
ค่ะ
ต้องย้ำนิดหนึ่งนะครับว่าแม้ระยะสั้นจะดูเสี่ยงๆหน่อย แต่ปัจจัยหนุนระยะยาวยังมีอยู่ ทั้งการซื้อทองของธนาคารกลางต่างๆ และก็โอกาสในการยุติ คิว ที ที่เราคุยกันไป
เข้าใจแล้วค่ะ สรุปก็คือการดีดตัวของทองคำล่าสุดนี้ยังไม่แข็งแรงพอที่จะวางใจได้เต็มที่นะคะ ความเสี่ยงหลักๆ เลยอยู่ที่ท่าทีของคุณพาวเวล เรื่องดอกเบี้ยในอนาคต แล้วก็สัญญาณการยุติ คิว ที ซึ่งอันนี้ดูจะสำคัญกว่าการลดดอกเบี้ยที่ตลาดก็คาดไว้อยู่แล้ว
ถูกต้องครับ ดังนั้นกลยุทธ์ที่แนะนำก็คือ แบ่งขายทำกำไร เมื่อราคาเข้าใกล้แนวต้านแถว สี่พันแปดสิบ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็รอจังหวะที่เหมาะสม หรือเมื่อราคาย่อตัวลงมาสร้างฐานในโซน สามพันแปดร้อยสามสิบ สามพันเก้าร้อย ดอลลาร์ ค่อยพิจารณาเข้าซื้อคืนอีกทีครับ
น่าสนใจมากค่ะ เป็นมุมมองที่ช่วยให้เราไม่ประมาทกับการขึ้นรอบนี้นะคะ ก่อนจบ Deep Dive วันนี้มีประเด็นชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงค่ะว่า ท่ามกลางสัญญาณที่ออกมาผสมปนเปกันแบบนี้ ทั้งลดดอกเบี้ย แต่ก็ยังกังวล เศรษฐกิจก็ยังไม่ชัดเจน ถ้าเฟดยังคงส่งสัญญาณความไม่แน่นอนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เนี่ย พวกนักลงทุนสถาบันรายใหญ่ ๆ เขาอาจจะปรับแผนการจัดสรรเงินลงทุน ในภาพรวมหรือ asset allocation ของพวกเขากันอย่างไรบ้าง
อืม นั่นสินะครับ
นี่เป็นอีกเรื่องที่เราต้องคอยติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ